วันนี้เราจะมาทำนมสดชีสเค้กปั่นค่ะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ อร่อยเนี่ยหอมชีสเค้กเนี่ยว่าซอสชีสเค้กของดาวินชีคือเขาดีมาก เหมือนออกแนวเหมือนกินไอติมนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็อยู่กับเมนูอร่อยๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำนมสดชีสเค้กปั่นค่ะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์วันนี้ค่ะ เราจะมาทำเป็นแบบสูตรหวานน้อยหวานปกติหวานมาก เพราะอะไรคะ เพราะว่ามีหลายๆท่านขอเข้ามาค่ะว่าเนี่ยขายดีมากเลยนะเมนูนี้เนี่ย แต่ว่าลูกค้าบางทีก็อยากได้หวานน้อย บางทีก็อยากได้หวานหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็เลยว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาปรับสูตรกันค่ะ มาดูไปด้วยกันนะคะทีนี้มาดูวัตถุดิบก่อนค่ะ วันนี้เนี่ยนมสดชีสเค้กปั่นนะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ เราก็จะต้องมีนมสดนะคะ นมสดเนี่ยเราใช้เป็นนมสดรสจืด เอ็ม Milk เนี่ยแหละค่ะ แล้วเนี่ยก็จะมีซอสชีสเค้กนะคะ ซอสชีสเค้กก็จะเป็นซอสชีสเค้กของดาวินชีค่ะ ก็เรียกว่ามีความหอมหวานชีสเค้กแบบคือไม่ต้องผสมอะไรแล้วนะคะ แล้วก็จะมีผงปั่นนะคะ ผงปั่นก็เป็นของดาวินชีเหมือนกันค่ะ ก็เรียกว่าใส่ในเครื่องดื่มปั่นที่ทำให้เครื่องดื่มปั่นเราเนี่ยเนื้อเนียนแล้วก็ไม่แยกชั้นกันนะคะ น้ำแข็งกับน้ำไม่แยกชั้นกันทำให้เราดูดได้เหมือนเดิมรสชาติเดิมหมดแก้วเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนี่ก็จะมีนมผสมค่ะ นมผสมก็คือนมข้นหวานสองกระป๋องบวกด้วยนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องนะคะ หรือถ้าใครใช้เป็นตัว ซี พี บี แอนด์ เอฟ Creamer ค่ะ ก็ใช้ตัวนั้นได้เลยสูตรเดียวกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นมสดชีสเค้กปั่นค่ะ เอาแบบหวานน้อยก่อนนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าลูกค้าเนี่ยเกิดอยากจะได้ขอนมสดชีสเค้กปั่น เอาแบบไม่หวานเลย บอกลูกค้าได้เลยนะคะว่าไม่มีค่ะ เพราะว่า ซอสชีสเค้กของเราเนี่ยคือยังไงเขาก็หวานมันของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีนะคะ ไม่หวานเลย มีแต่หวานน้อยค่ะ อันนี้จัดให้ได้นะคะ มาดูค่ะสำหรับสูตร สิบหก ออนซ์หวานน้อยนะคะ เราจะใส่นมสดรสจืดค่ะ ที่ หก ออนซ์ก่อนเลยนะ อันนี้ก็ใส่นะคะ นมสดรสจืด หก ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เน่จะมีซอสชีสเค้กนะคะ เน่จะใส่ซอสชีสเค้กเนี่ยที่ หนึ่ง ออนซ์ค่ะ ก็เทเลยนะคะ อันนี้นะคะ หนึ่ง ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วเราจะเทผสมกันก็ได้หรือเทแยกก็ได้นะคะ เพราะว่าเทผสมกันมันก็คนไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อะค่ะ ก็มาเทลงในโถปั่นไปแยกกันก็ได้นะคะ เนี่ยก็เทนมสดรสจืดเลยค่ะ หก ออนซ์ เสร็จแล้วซอสชีสเค้กนะคะที่ หนึ่ง ออนซ์ แค่นี้ค่ะ พอเป็นแบบหวานน้อยเราจะยังไม่ใส่นมผสมนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ผงปั่นค่ะ ของดาวินชีนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ อ่า จะได้เครื่องดื่มเนื้อเนียนเข้ากันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ นี่นะคะ น้ำแข็งหนึ่งแก้ว ใส่ได้เลย แค่นี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเมนูนมสดชีสเค้กปั่นแบบหวานน้อยนะคะ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ เป็นเวลาที่เราตั้งสำหรับปั่นตัวเมนูมิลค์เชคหรือว่านมปั่นค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเทนมปั่นของเราเนี่ยค่ะ เราอาจจะมีการแต่งแก้วนิดนึงนะคะ เนี่ยเอาซอสชีสเค้กมาบีบใส่ขวดแบบนี้ไว้นะคะ เวลาที่เราแต่งแก้วอะค่ะ ขวดบีบควรจะเป็นขวดบีบแบบรูใหญ่แบบนี้เนาะ เพราะว่าเวลาที่เราบีบซอสมันจะได้ลงง่ายๆแบบนี้ค่ะ เราไม่ต้องเอาเยอะเกินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเยอะเกินไปมันก็จะยิ่งเพิ่มความหวานเข้าไปใหญ่ค่ะ เอาแค่พอแต่งแก้วสวยๆนะคะ อ่ะ ได้ละ แล้วก็ เทได้เลยนะคะ เห็นไหม นมเราก็จะเป็นเนียนๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหม ง่ายๆเลยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นหวานน้อยนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบหวานน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราอาจจะมีความเอาขวดซอสชีสเค้กเนี่ยค่ะ คราวนี้เราจะโรยหน้า ถ้าเป็นแบบโรยหน้าเราจะใช้ขวดเป็นแบบปากแหลมแบบนี้นะคะ ไม่เอาเส้นใหญ่เปลืองค่ะ เอาแค่เพื่อความสวยงาม นี่เห็นไหมนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบหวานน้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหวานปกติกันบ้างค่ะ ปิดฝาดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้น ปิดฝาก่อนอ่ะ ทีนี้เรามาดูแบบหวานปกติกันบ้างนะคะ พอเป็นหวานปกติค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเน่จะเพิ่มนมผสม เรามาเข้าใจกันก่อนค่ะ เมนูนมสดชีสเค้กปั่นแก้ว สิบหก ออนซ์เนี่ย ของเหลวเนี่ยจะใส่รวมกันที่ เจ็ด ออนซ์นะคะ เจ็ด ออนซ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ซอสชีสเค้กเนี่ยของเราจะตายตัวอยู่ที่ หนึ่ง ออนซ์ เราจะไม่ลดหรือเพิ่มนะคะ ที่ไม่ลดเพราะว่าก็คือเดี๋ยวความชีสเค้กมันจะเบาเกินไป ที่ไม่เพิ่มเพราะว่ามันเปลืองค่ะ <laughs> แล้วก็บางทีมันเยอะอะไรที่มันเยอะไปมันก็ไม่ได้ดีเนาะ เราจะใช้เป็นนมผสมอะค่ะมาเพิ่มความหวานแทนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีอัตราส่วนว่าเราจะใส่อะไรเท่าไหร่ หนึ่งก็คือซอสชีสเค้กที่ หนึ่ง ออนซ์ อ่ะหักออกไป หนึ่ง ออนซ์แล้วนะคะ ก็จะต้องเหลือของเหลวอีก หก ออนซ์ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวนี้จะใส่นมผสมอะค่ะ ลงมาที่ หนึ่ง ออนซ์ เพราะฉะนั้นนมสดเนี่ยจะเหลือแค่ ห้า ออนซ์นะคะ อ่ะนี่ก็ใส่เลยค่ะ นมสด ห้า ออนซ์ อ่ะนะคะ แล้วเราก็จะใส่นมผสมค่ะ ที่ หนึ่ง ออนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะใส่นมผสมอะค่ะ ครึ่งออนซ์หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนาะ ก็คือรวมกับนมสดจะต้องได้อยู่ที่ หก ออนซ์นะคะ อันนี้เข้าใจง่ายๆนะ อันนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันเสร็จแล้ว ซอสชีสเค้กค่ะ นี่จะใส่มาที่หนึ่งออนนะคะ นี่ค่ะหนึ่งออน เห็นไหม ก็คือรวมกันสองอันนี้เป็นเจ็ดออน อ่ะ เทเลยนะคะ นม แล้วก็ ซอส อืม เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่ผงปั่นนะคะ ผงปั่นดาวินชี่อีกหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนตวงหรือว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ แล้วเราก็ปั่นค่ะ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ พอเราตั้งไว้แล้วก็สบายละเนี่ย อ่า เหมือนเดิมนะคะ จริงๆระหว่างปั่นนะคะ เรามาแต่งแก้วรอได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ แต่นี้เน่เน่รอเพื่อที่ว่าจะได้ทำให้ดูนะคะ เห็นไหม บีบน้อยๆก็พอค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไหลย้อยลงมา แล้วเราก็เทนมปั่นเนียนๆของเราเนี่ยค่ะ ลงแก้วได้เลยนะคะ อันนี้ด้วยกำลังของเครื่องนะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่าเครื่องปั่นเนี่ยเราปั่นแค่ ยี่สิบห้า วินาทีคือแป๊บเดียวเองนะคะ ไม่ต้องคนด้วยค่ะ ได้มาเป็นนมเนียนๆแบบนี้เลย นี่ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ โรยด้วยซอสปากแหลม นะคะ ก็โรยไปเลยค่ะ เราจะโรยรูปอะไรก็เอาเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า อันนี้แบบหวานปกตินะ ปิดฝาก่อน เดี๋ยวล้น โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปเรามาทำเป็นแบบเพิ่มหวานบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวเน่จะสอนคิดให้ค่ะ หนึ่งเลย ซอสชีสเค้กของเรานะคะ พอเป็นแบบหวานมากค่ะ ซอสชีสเค้กยังหนึ่งออนเท่าเดิมนะคะ อ่า หนึ่งออนเท่าเดิม เน่บีบรอไว้เลยค่ะ หนึ่งออนแล้วนะคะ ของเหลวเราเจ็ดออน ซอสชีสเค้กไปสักหนึ่งออนละ ทีนี้ค่ะ เท่ากับว่าเหลือนมกับนมผสมอยู่ที่หกออนนะคะ ทีนี้พอเป็นหวานมากเนี่ยไม่ได้ต้องการแบบหวานเจี๊ยบมากๆนะคะ นมผสมเนี่ยก็เลยจะใส่แค่ออนครึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นพอเป็นออนครึ่งนมสดของเราก็เลยจะอยู่ที่สี่ออนครึ่งนะคะ รวมกันได้เป็นหกออน เข้าใจเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเทนมสดรอเลยค่ะ สี่ออนครึ่งนะคะ อ่า นี้ก็คือประมาณสี่ออนครึ่งค่ะ นมผสมเราจะใส่หนึ่งออนครึ่งนะคะ ไม่เอาแบบหวานเจี๊ยบมาก แต่ แต่แล้วแต่เรานะ ถ้าเราอยากเพิ่มเยอะๆก็เพิ่มได้ หนึ่งออนครึ่งคือหนึ่งถ้วยนะคะ ใส่ไปเลย เห็นไหมคะ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณหกออนนะคะ คนเข้ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหวานมากๆ ลูกค้าชอบหวานมากๆ นมผสมสองออน นมสดก็ต้องสี่ออนแบบเนี้ยเนาะ เข้าใจเนาะ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเทซอสค่ะ ใส่ลงไปนะ หนึ่งออน ใส่ลงไปเลย อืม แล้วก็ตามด้วยผงปั่นค่ะ ผงปั่นหนึ่งช้อน นี่นะคะหนึ่งช้อนดาวินชี แล้วก็น้ำแข็ง เห็นไหมว่าพอเราเข้าใจสูตรค่ะ คือมันง่ายไปหมดแล้ว อ่ะหนึ่งแก้วใส่ไป แล้วเราก็ปั่น ยี่สิบห้า วินาที อืมกด อ่าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ มาแต่งขอบแก้วกันนิดนึง คือใครจะไม่แต่งก็ได้นะคะ ก็เทนมปั่นลงไปได้เลยค่ะ ถ้าใครแบบจะไม่แต่งเนาะ ก็เทได้เลยค่ะ ก็จบละ อ่า ทีนี้เราแต่งขอบแก้วให้ดูแบบ ดูมีเพิ่มมูลค่าหน่อยนะคะ เห็นไหมคะว่าด้วยปริมาณของเหลวแค่นี้ค่ะ เครื่องดื่มเราก็จะไม่ได้แบบว่า เหลวไปหรือว่าแห้งไปนะคะกำลังดีๆดื่มง่ายๆ แล้วเราก็โรยค่ะ กวดซอสนะคะ นี่ เรียบร้อยละแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหวานมากนะคะ อ่าสามแก้วสามสูตรค่ะสำหรับนมสดชีสเค้กปั่น เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าเนาะว่าแต่ละสูตรเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้างมาชิมกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เริ่มจากหวานน้อยก่อนนะคะ หวานน้อย ต่างนี้ว่ะ อืม อร่อยเนี่ยหอม cheesecake จริงๆ เนี่ยว่าซอส cheesecake ของดาวินชีอ่ะ คือเขาดีมาก คือเขาจะแบบหวานหอมกลมกล่อม ไม่ได้แบบหวานโดดหวานเจี๊ยบอะไรอย่างนั้นด้วยนะคะ ไม่ได้ดูแบบ ไม่ได้ดูปลอมด้วยค่ะ ก็คือดูแบบเหมือนแบบ cheesecake แบบธรรมชาติเลยอ่ะ อืม อืม โอ้ยแก้วนี้สำหรับนี่คืออร่อยเลยนะ เพราะว่าไม่หวานมาก แล้วก็ทำง่ายเห็นไหมคะ มีแค่นมสดกับซอส cheesecake เอง นี่แก้วนี้คือสำหรับนี่คือดีมากเลยอ่ะ อันนี้มาเป็นแบบหวานปกตินะคะ ก็ปกติของคนทั่วๆไป อืม ก็จะหวานไปสำหรับเน่ <laughs> ค่ะ แต่อร่อยแต่อร่อย อืม แต่ว่าความชอบคือเนื้อนม เนื้อนมปั่นอะ คือมันเนียน เนียนจนแบบไม่ได้มีความเป็นเกล็ดอยู่เลยนะคะ คือเครื่องปั่นดีมาก อ่า ต่อไปหวานมากนะคะ หวานมาก อืม อันนี้เหมือนกินไอติม อืม หวานมากจริงแหละ แต่ไม่ได้แบบถึงขั้นมากแบบว่าหวานเจี๊ยบอะไรอย่างนั้นนะคะ คือหวานมันเขากำลังไปด้วยกันดีอะค่ะ แต่ว่าก็หวานแหละ เออ เหมือนออกแนวเหมือนกินไอติมนะคะ ถ้าไงเน่มาแชร์ให้แล้วนะสำหรับร้านที่ขาย สิบหก ออนค่ะ แล้วก็ขอเข้ามานะคะว่า อยากได้วิธีปรับสูตรค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็จะมีอย่างเงี้ยนะคะ หวานน้อยหวานมากอะไรเงี้ยค่ะ แชร์ให้แล้ว ถ้ายังไงไปดูกันค่ะ แล้วลองชงกันดูนะคะ แล้วก็มาแนะนำติชมกันได้ค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงบอกกันมาได้เลยนะคะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้แบบไหน เมนูอะไรบอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ แล้วก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูนมสดชีสเค้กปั่นสูตร สิบหก ออนซ์ค่ะ หวานน้อยหวานปกติแล้วก็หวานมากไปลองทำกันดูได้เลยนะคะ ขอให้ขายดีทุกร้านค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ